สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมกด WheelSpin ฮะ วันนี้เราจะไปร่วมงานกันนะครับ กับงาน Husqvarna
ไม่ใช่งานเจนเทิลแมน
สวัสดีครับ วันนี้ผมกด WheelSpin นะฮะ วันนี้เราจะไปร่วมงาน Gentleman Bike นะครับ เป็นงานที่เราต้องใส่สูทขี่รถกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะฮะ งานนี้เขาจัดกันพร้อมกันน่าจะเป็นวันนี้นะฮะทั่วโลกนะครับ ก็เดี๋ยวไปร่วมงานกันครับ วันนี้เรามีลูกค้าเข้านะฮะ เราเลยไม่ได้ไปร่วมงานนะฮะ งานวันนี้ก็คือได้สปอนเซอร์จาก Husqvarna นะฮะ ให้เราไปขี่รถด้วยนะครับ ผมก็ค่อนข้างแต่งตัว แบบแปลกๆมากนะครับวันนี้ก็ ไปดูกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โชว์รูม Husqvarna นะฮะ แล้วก็แบรนด์อื่นๆนะครับ เดี๋ยวจะมีพี่เขามาช่วยแนะนำนะครับ
โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมา แบรนด์ Husqvarna ใช่ไหมพี่
จริงๆอะมันออกเสียงว่า Husqvarna
Husqvarna นะครับ
ใช่นะคะ ก็ที่นี่ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ Husqvarna อย่างเดียวนะคะมีแบรนด์อื่นๆด้วย
ครับ
มี KTM
ครับผม
Husqvarna แล้วก็ Bajaj
โชว์รูมอยู่ที่ไหนครับพี่
โชว์รูมเราอยู่ที่ปากซอยลาดพร้าว 122
ก็โอเคครับ เดี๋ยวไปดูโมเดลกันดีกว่าพี่
ค่ะ ก็ตัวที่อยู่ด้านหน้าโชว์รูมเราเลยเป็น Svartpilen มี 2 ตัวนะคะมีตัว
ครับผม
200 แล้วก็ 401ตัวนี้ก็มีการแบบแต่งมาแล้วให้ดูใช่นะคะ
ครับผม แต่งมาแล้วบางส่วน
แต่ว่าวันนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่อยู่ด้านใน
ความที่เป็น Husqvarna นะฮะ ส่วนใหญ่ที่ผมพอมีความรู้มั่ง เขาจะใส่ upside down นี่ ได้โช้คดีด้วย WP มาเลยนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับพวกรถวิบากเป็นหลักนะฮะ
นะคะจริงๆเรารับสมัครเซลล์นะคะ มาเป็นเซลล์ให้เราได้เลย
โอเคครับ ก็ตอนนี้โปรโมชั่นฟรีพรบจดทะเบียนนะครับ มีอะไรอีกไหมครับพี่
ไม่มีค่ะรับสมัครเป็นฟรีแลนซ์เซลล์ได้เลยนะคะจริงๆเราไม่ต้องบอกเลยก็ได้นะคนนี้จบแล้ว
อ๋อได้ครับ อะไรนะครับ 300 เอาใหม่ Keep rolling 3 2 1 คันนี้ก็ CC 700สัก
373 ซีซี
แรงม้ากว่า 44 ตัวนะครับ เพื่อช่วยขับขี่ในเมืองนะครับ ผมว่าก็เพียงพอแล้วนะครับ
ค่ะหล่อๆหน่อย
เกือบ 400 cc นะ ผมว่า torque ก็โอเคแล้วแหละสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปลองขี่กันดีกว่า เดี๋ยวพี่เขาจะพาไปดูคันที่ผมต้องขี่นะครับ
ใช่หล่อๆ
น่าจะอยู่ด้านนอก น่าจะเตรียมไปแล้ว
ตัวนี้ก็ svartpilen 401 ค่ะ
เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับข้างในใช่ไหมพี่
ใช่ตัวเดียวข้างในเลย
373 cc นะครับ
ก็คือถ้าลูกค้าได้ไปก็จะขับหล่อๆแบบนี้เลย
แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมไปขี่คันนี้นะครับเข้าไปร่วมงาน
ใช่
Gentleman Ride นะฮะเดี๋ยวพี่ขี่ด้วยเหรอพี่
เดี๋ยวเราซ้อนได้ป่ะ
โอ้โห มันจะได้นะ แต่มันจะยากเลยนะผมคนนี้เหมือนแต่งใช้งานครับยังไม่ได้แต่งออกเป็นทางเท่อะไรมากครับเดี๋ยวเราก็จะได้
ถูกต้อง
ขี่รถ standard ของทางแบรนด์เขาก่อนนะครับวันนี้ไปครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับพี่
ครับครับสวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวทีพี่
ชื่อต่อนะครับผมครับผม
ต่อ จะประจำการอยู่ที่ศูนย์ Husqvarna เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับเป็นศูนย์ Husqvarna ตรงลาดพร้าวครับปากซอยลาดพร้าว122ครับผม
ลาดพร้าว Husqvarna เนี่ยมันแปลกตากับที่ผมเคยเห็นนะ
อ่า
ปกติแล้วมันจะเป็นในรูปแบบของรถมอเตอร์คอร์สรถวิบากใช่ไหมครับพี่อันนี้ก็มาตีตลาดใหม่เป็นอยู่ในทรงพวก
อืม
naked ใช่ไหมพี่
ใช่แนว naked street
เดี๋ยวช่วยบอกหน่อยพี่ว่ามันมีโมเดลอะไรบ้างที่มีขายอยู่ในตอนนี้
โอเคคือตอนแรกพอบอกว่าเป็น naked อะ naked จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น Svartpilen
ครับผม
นะครับผมจะเป็นตัวที่เป็นแฮนด์ยกขึ้นมานะครับเป็นทรงแบบ naked นะฮะ
ครับผม
ส่วนตัวนี้จะเป็นรุ่น Vitpilen Vitpilen จะเป็นแนวแบบแต่งแนว cafe racer ได้
เป็นแฮนด์จับโช้คมาใช่ไหม
แฮนด์จับโช้คมาเป็นไฟกลมนี่นั่นซึ่งตัวนี้เป็นตัวพื้นฐาน
ครับผม
ส่วนตัวด้านขวาเนี่ยเป็นตัวที่เราแต่งมาแล้ว
อ๋อ
ใส่โม่งหน้าใส่ ตัวอกล่างต่างๆมาซึ่ง
อันนี้เป็น part แต่งที่เราต้องซื้อเพิ่ม
อันนี้เป็นเราให้สำนักแต่งสำนักหนึ่งแต่งให้เลยเป็นต้นแบบว่าเฮ้ยเอาตัวเนี้ยไปทำแบบนั้นได้
อ๋อครับผม อ๋อ
มีเขาเรียกว่าเป็นแนวทางให้เขาได้ว่าเฮ้ยถ้าแต่งแนว cafe racer นะมันจะเป็นแบบนี้แบบเต็มๆใช่ก็คือให้เขาติดต่อเขาได้เลยครับผม
ก็มี fairing มีอะไรจำหน่ายแบบนี้เลยใช่ไหมครับ ก็วันนี้นะครับขอบคุณ Husqvarna มากครับพี่ที่มาให้ความรู้นะครับแล้วก็ขอบคุณมากที่เป็นผู้สนับสนุนของเรานะครับก็เดี๋ยวมีอะไรก็สามารถทักไปทางเพจ
ครับผม
Husqvarna หรือทักพี่ต่อไปก็ได้นะครับเวลาจะทักไปก็เข้าไปดูได้ที่ลาดพร้าว122นะพี่
ใช่ครับผม
ได้ครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปขี่รถเล่นกันต่อแล้ววันนี้ก็ขอบคุณมากครับพี่
ได้ครับสวัสดีครับครับ
ครับขอบคุณครับ อ๋อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับป๊อปด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
เป็นไงบ้างครับวันนี้แขกเยอะเลยครับพี่ป๊อป
ครับดีครับผมก็ร่วมทำบุญกันครับ
วันนี้ Gentleman Ride เฮียป๊อปขี่รถไหมฮะ
ขี่ครับผม
วันนี้เฮียป๊อปขี่รถนะฮะนานๆทีเฮียป๊อปที่ขี่รถเฮียป๊อปฝากหน่อยวงเวียนพระราม5มีอะไรบ้าง
ครับผม ครับก็มีขายรถครับ
ครับ
มี service นะครับ
มีขายรถมี service
ครับผม
มีรถหลายแบรนด์มากนะฮะ
หลายแบรนด์ครับผมครับ
มีโอ้โห
อะไรครับ
รถเล็กรถใหญ่รถอะไรมีทุกรถ
มีอะไรบ้างครับ จริงเหรอครับผม
ใช่ครับผมมารู้ดีย่านนี้เลย
เหรอ โอเคครับผม
เดี๋ยวยังไงเฮียป๊อปจะพาเรามาเจาะลึกที่นี่นะครับ
ได้ครับผม
ก็เดี๋ยววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็เป็นงาน Gentleman ก็จัดทุกปีอยู่แล้วนะส่วนใหญ่ทางโมโตพระราม
งานครับ ครับครับ
5ก็จะเป็น
ก็มีงานต่างๆแหละครับ อันนี้ก็เป็นงานหนึ่งเนาะ
ครับผม
ครับก็
ส่วนใหญ่สถานที่ตรงวงเวียนพระราม 5ก็จะจัดงานบ่อยๆใช่ไหมเฮียป๊อป
ใช่ครับก็มี meeting มีอะไรพักพวกเพื่อนฝูงนะครับ ลูกค้ามากัน
ติดตามไม่ได้นะครับไอโมโตพระราม
ครับผม
5ครับเขามีกิจการดีๆตลอดนะครับ
ครับ ครับ มีอะไรบ้างครับผม
ก็มีพาพิตตี้โชว์นมออกมา
<laughs> ใช่เหรอครับผม
อะไรอย่างนี้เยอะแยะหมดเลยฮะแล้วก็
ขอบพระคุณมากครับผมยอดเยี่ยมครับผม
มีกินฟรีอยู่ฟรี
ทิปลูกค้า
ครับ
ทิปลูกค้าต้องมี
อะไรนะ
ทิปลูกค้า
มีใครที่ไม่มีเพื่อนขี่รถนะฮะ
มีทีม มาเริ่มต้นที่นี่ก่อนนะครับ
มาขี่รถกันมาชวนเฮียป๊อปขี่รถได้
ครับ มารวมกลุ่มกันก่อนครับ
riding course ก็มี
เรียนด้วยครับ riding course
ตั้งแต่ขี่ปล่อยมือยันขี่ธรรมดานะฮะมีอะไรอ๋อ
ไม่ใช่ฮะ ขี่ปลอดภัยเลยครับ
ขี่ปลอดภัยครับเป็นยังไงวันนี้ก็ให้เฮียป๊อปดูแขกกันครับ
ครับผมครับ ครับ ขอบคุณครับสวัสดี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 ครับ
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมก้อง Dirty Sanchez ฮะ ผมฝากช่องจาก WheelSpin กำลังถ่ายอยู่ ผมมาเสือกกับเขา
ไม่ได้เสือกมาช่วยกันไม่พูดคำหยาบเอารายการอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
อ๋อ มาช่วยกัน มาอีกแล้ว เอาเข้าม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 ารายการอะไรเข้ามาให้หมดเลย
รายการอะไรครับเนี่ย
นี่รายการอะไรเนี่ย
มาจาก
นี่รายการอะไรอ่ะถือ
รายการอะไรครับ
มาจากโอเวอร์ไลท์ค่ะมาจากโอเวอร์ไลท์สวัสดีค่ะ
เอาโอเวอร์ไลท์โอเวอร์ไลท์ก็มา
โอ้อะไรสวัสดีครับ
วินเทจโอเวอร์ไลท์ WheelSpin Dirty Sanchez
เดี๋ยวที่กันเชฟเหมือนกัน
Dirty Sanchez อ้าวกูเยอะกว่าวะคนเยอะกว่าเอาไง
ทำไมอ่ะคุณทำไมคนเยอะได้ยังไง
มึงต้องดุดันใส่กูด้วย ตลอด
อ่ะเริ่มเละแล้วนะฮะไม่รู้ยืนคุยอะไรกัน
คุยไปเรื่อยคุยไปก่อนให้งานเขาเริ่ม
เดี๋ยวเราจะไปขี่รถเล่นกันใช่ไหมวันนี้
ได้เดี๋ยวนะกดรู้ยังจากนี่ไปไหน
ไปหนามหลวง
ไม่กูให้มันตอบ
ไปเทอร์มินอลปีที่แล้วเขาไปที่นั่นไง
ไม่ใช่ นั่นปีที่แล้วเอาปีนี้ก่อน
ก็ปีไหนๆเขาไปที่นั่นน่ะ
เอาปีนี้ก่อน
ปีนี้ไปไหน
รู้ยังนี่ รู้ยังรู้ยัง
ฮะ
รู้ยังเนี่ย
ยังเลยไปไหน
ไปสนามหลวง
อ๋อเราขี่ไปสนามหลวงนะ
ก็พูดไปแล้วเมื่อกี้นี่ไง
เออพี่ก็พูดถูกแล้ว
ให้มันตอบมันไม่ตอบ
สนามหลวงแล้วไงต่อ
แล้วไปไหนต่ออะ
อะไรอ่ะ
อะไร มึงจะมาใต้ต้นมะคงมะขามไม่มีนะไม่มี
โอ้โหกูอยากจะแต่งตัวธรรมดามากเลย
โอ้โหฝืนว่ะ
มาทำเหี้ยอะไรครับวันนี้
วันนี้เหรอวันนี้ผมก็มาถ่ายรูปเหมือนเดิมครับผม
วันนี้เป็นตากล้องจากไหนฮะ
Behind Handle ครับ
Behind Hand ฮะ
Behind Handle Behind Handle
โอเค
นี่สัมภาษณ์ดิเจ๊เลย
อ๋อ
เจ๊เลยเจ๊ผม
โอเค วันนี้ร่วมงานไหมหรือว่าขี่แล้วก็เลี้ยวขวากลับเลย
วันนี้เข้าร่วมไปอยู่ข้างหน้าเลย
วันนี้ขี่มาเหรอ
วันนี้ไม่ได้ขี่มาวันนี้ขี่ Shopee มา
วันนี้อ่ะไปดีกว่าเล่นอะไรเนี่ย สวัสดีครับน้องลาบก้อยวันนี้งานเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่รู้อ่ะ
เราไปที่พี่สาวเขาดีกว่าวันนี้งานเป็นไงบ้างครับ
กูดค่ะ
กู๊ดนะฮะวันนี้งานกู๊ดมากนะฮะ รับก้อยครับงานเป็นไงบ้างครับ
ไม่รู้อ่ะ
อะไรนะ
ไม่รู้
ช่วยแปลให้ทีครับ
ไม่รู้อ่ะ
โรตีเนยกรอบอะไรพูดหน่อยนะก้อย
เยอะ
เนยนมหน่อยเอาเนยนม
มีรสเนยนม
อะไร เนย
พี่มาแปลให้ทีพี่โอเคครับวันนี้มูนไอมาร่วมงานได้ไงครับเนี่ย
ก็ ไม่มีงานทำ
ทำไมไม่จัดงานเอง
โอ้ยก็มาร่วมงานเขาบ้างสิ
อ๋อแบบว่า จัดคนเดียวนะใครขี่มาเนี่ย
เราขี่มาสิ
แต่เขามาคอมนะ เราสวยไง
feel ได้อยู่
feel มันได้
ไอ้นี่เคี้ยวใบกระท่อมมาดีดพูดไม่หยุดเลยวะ
มีไหมมีไหม
เอาตีโตไม่ใช่
ใครที่ผ่านมาด้านวงเวียนพระราม 5นะครับก็จะมีข้าวให้ทานอยู่หลายที่เลยวันนี้ทานอะไรครับพี่
กะเพราครับกะเพรา
วันนี้กะเพราพี่ทานอะไรครับ
ครับหมูเนื้อสับฮะ
โอเคเดี๋ยวเราจะแถมไข่ต้มให้คนละครึ่งฟองนะครับสำหรับคนที่โดนสัมภาษณ์นะครับวันนี้ทานอะไรครับ
น้ำพริกปลาทูค่ะ
อะไรนะฮะ
น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทูนะฮะวันนี้กินปลาพริกปลาทูมีไข่หรือยัง
ยังเลย
อันนี้มันจะไม่ครบ5หมู่นะครับคุณแม่ทำอะไรครับ
คุณแม่เป็นคนทำขายเนี่ย
อ๋อ
ทำไม่ทันเลย
แสดงว่าขายดีมาก
ใช่
ได้ครับผมไปแล้วผมมั่วซั่วมากเลยตอนนี้แนะนำก่อนอันนี้คือทีมตัดต่อของเรานะครับ
ครับผมเป็น FC เพจ WheelSpin ครับ
เป็นทำเฮียอะไรมึงทำคลิปเอาโอเคนะครับก็ คุณภาพวิดีโอดีๆนะครับมันก็จะมาจากคนนี้นะครับ
ไอ้ที่เสียก็มาจากคนนี้แหละ
อันนี้เฮียก็ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
แหละ
โทษกูไม่ได้นะฮะกูถ่ายอย่างเดียวนะฮะกูมายืนถ่ายให้อย่างเดียวนอกนั้นทำไม่ได้เลยโอเคปกติแล้วกับข้าวเรามีอะไรบ้างครับ
ปกติ baseline จะเป็นซุปเปอร์ตีนไก่ตุ๋นยาจีนแนว signature แต่วันนี้หมดแล้ว
วันนี้หมดแล้วนะครับเพราะอร่อยเพราะอร่อยเฮ้ทำน้อยนะฮะ
ครับ ก็เป็นข้าวแกงทั่วไปนะครับแต่ว่า เราจะสลับเมนูทุกวันครับก็มาทานได้ครับที่ location ร้านซูโม่ราชพฤกษ์พระราม 5ครับ
ครับก็มีกับข้าวนะครับใครผ่านมาตรงวงเวียนนะครับแวะมาทานได้นะครับ
สวัสดีครับ นกครับซูโม่ราชพฤกษ์ครับ
เรื่องผู้หญิงตอนนั้นน่ะที่พี่จ้างมาแบบว่าจ้างเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยพี่
<laughs>
ใช่ คือตอนนั้นน่ะเราจ้างผ่านไลน์หรือว่าจ้างผ่านเว็บไซต์ออฟเด็กพี่
จ้างผ่านเพื่อนผมคนหนึ่งครับ
ชื่ออะไรครับ
ชอช้างดีกว่า
ชอช้างชื่อเชี่ยวใช่ไหม
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
ไม่ผมรู้เลยมีคนเดียว
ทำไมอะครับ
เขาตีบ่อย
ตี <laughs> บ่อย
ตีกันหลีนี่แหละฮะ
เอเย่นครับ
เอเย่นเลย
ต้องบอกว่าเอเย่นครับ
ก็คือใครที่อยากได้ดีๆนะครับติดต่อจากกล้องกูเอง พี่โบครับเป็นไงบ้างครับพี่ มีแฟนหรือยังครับ
ไม่มีค่ะ มีแต่หลัว
อ๋อมีผัวไปเลยใช่ไหมครับก็คือคนที่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อยากเป็นแฟนก็ยังเหลือที่อยู่นะครับ
เออ ไหวไหม
โอเคเริ่มร้อนแล้วผมเริ่มพูดพี่ก็เหงื่อแตกแล้วนะฮะก็วันนี้ก็ฝากร้านโมร้านอะไรพี่
ร้านซูโม่ราชพฤกษ์ครับผม
ใครที่รถเลอะๆก็มาล้างร้านนี้นะฮะ
ครับยินดีครับ
ปกติล้างเอง สำหรับ Husqvarna svartpilen 401 ตัวนี้นะครับผมได้ไปขี่มาแล้วเมื่อกี้นี้ประมาณ30 กิโลนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะขี่ค่อนข้างง่ายครับรถเป็นช่วงสั้นนะครับเขาออกแบบมาเป็น naked ก็คือจริงๆแล้วรถเขาทำมาค่อนข้างดีเลยตอนนี้เขามาทำมาเจาะตลาดสำหรับคนที่ต้องการใช้รถ Husqvarna ในเมืองนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีนะครับเครื่องยนต์ก็ประมาณ373 cc นะครับประมาณ40 กว่าแรงม้านะครับที่ผมลองมาเมื่อกี้ก็ลอง torque ดูนะครับก็ขึ้นอยู่นะครับเวลาตามใครก็ทันหมดสำหรับรถ Big Twin รถ CC สูงๆก็สามารถไปกับเขาได้นะครับขี่เล่นสนุกเมื่อกี้ผมลอง top speed ได้อยู่นะได้ต้อง140 กว่านะครับ ก็ สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองก็ไปลองได้ที่ลาดพร้าว122นะครับสำหรับส่วนตัวผม naked ในราคาเท่านี้นะครับแบรนด์นี้ก็ได้เปรียบในเรื่องของ Quick Shift นะครับแล้วก็ มีทั้งขึ้นทั้งลงนะครับที่ผมชอบนะครับ มันตอบโจทย์ในเรื่องของการเทโค้งหรือเข้าโค้งมันก็จะดีดีมากๆ เข้าเกือบนี่พอขี่ตูดขาดอะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถรุ่นนี้ถ้าใครสนใจก็ไปลองได้นะครับ